ครับวันนี้จะมีพิธีฉลองสมโภชองค์สัตตนาคราชพญามัจจุลินนะครับ ความยาว 909 เมตรครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะที่วัดป่าพุทธชินวงศารามนะครับ หรือ วัดม่อนพญานาคครับ อยู่ที่ อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยานะครับ ในช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่28กรกฎาคม 2568 ครับ นี่เป็นบรรยากาศก่อนงานนะครับ นี่เป็นเครื่องบายสีมนต์จักรพรรดิครับ โอ้โห พ่อครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เทพมหาเทพทันใจ